สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป Facebook นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับซ่อนไม่ให้คนอื่นนะครับเห็นว่าเรามีใครเป็นเพื่อนบ้างนะครับบนหน้าโปรไฟล์ของเรา
Nope.
วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดแอป Facebook ของเพื่อนๆขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นให้กดไปที่เมนูขีดขีด3อันนะครับถ้าเกิดของ Android เนี่ยจะอยู่ทางด้านบนนะครับส่วน iPhone จะอยู่มุมขวาล่าง และในหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มฟันเฟืองทางด้านบนตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดใครไม่มีปุ่มตรงนี้นะครับให้เลื่อนลงมานิดนึงครับผมให้กดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ
Nope.
และเขาจะมีเมนูย่อยออกมาแบบนี้ให้เรากดไปที่อันแรกครับผมการตั้งค่า ในหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานิดนึงครับผม ให้สังเกตในส่วนของกลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลนะครับให้เรากดไปที่วิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณนะครับที่เป็นไอคอนรูปคนตรงนี้ จากนั้นเมนูที่2นะครับใครบ้างที่สามารถเห็นรายชื่อเพื่อนของคุณได้ให้เราจิ้มเข้าไปได้เลย ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้ใครเห็นเลยนะครับสักคนนะครับแม้แต่เพื่อนของเราเองนะครับให้เพื่อนๆกดมาที่เพิ่มเติมครับผม
Nope.
แล้วก็กดไปที่เฉพาะฉันนะครับที่เป็นไอคอนรูปแม่กุญแจ แบบนี้นะครับ เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยและปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆกด back กลับมาได้เลย แล้วก็กลับไปใช้ Facebook ได้ตามปกติเลยครับผม โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ